ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มี figure นะครับตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผม Iron Man Mark 45 นะครับ ก็ Mark นี้ก็ปรากฏอยู่ในกัปตันอเมริกา Civil War นะครับผมอันนี้จะเป็นกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวดู ตัวกล่องนะครับ รายละเอียดนะครับของตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเป็นแบนๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปMark 45 แล้วก็ War Machine นะครับผม อันนี้ด้านข้างนี่ก็จะเป็น Black Widow นะครับ แล้วก็มี Black Panther นะ อันนี้จะเป็นงานจีนนะครับ แต่ว่า ความน่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ สเกลมันใกล้ๆกับพวก ZD toys นะ สเกล1:10นะครับ ZD toys ก็สามารถมาเล่นคู่กับ ZD toys ได้นะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็เลยลองเอามาดูนะครับ ต้องเอามาดูอ่ะเดี๋ยวมาดูงานกันเลยนะกันนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของตัวนี้นะฮะของไอ้กล่องนี้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นงาน สเกล1:10นะครับผมความสูงก็จะประมาณ 18-19 เซนนะครับ 17-18 เซนประมาณนี้นะครับผมด้านหลังนี่ก็จะเป็น ZD toys นะครับ ก็ สเกลใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ใช่ใกล้เคียงกันสิเท่ากันเลยนะครับ สามารถเล่นด้วยกันได้แล้วกันนะ สามารถตั้งโชว์ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสำหรับตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตัวนี้ จุดขยับ ไม่ดีเท่า ZD toys นะครับ แต่ก็จะท่าจะทางได้ นิดหน่อยนะครับผมจะท่าจะทางได้นิดหน่อยนะครับ จุดขยับไม่ดีเท่า ZD toys นะครับ ตรงไหล่ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงไหล่ detail ทั่วไปนะครับ ก็ไม่ดีเท่า ZD toys นะ ZD toys เนี่ยเดี๋ยวเทียบกันดูนะครับ อย่าง ZD toys เนี่ยรายละเอียดพวกการทำสีพวก ลายหรือว่า texture ของชุดเกราะเนี่ย จะเนียบกว่านะครับ จะโอเคกว่านะครับผมแต่ว่าถ้ามองเผินๆนี่ก็พอเล่นด้วยกันได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ความคมความชัดความอะไรเนี่ยของ ZD toys จะกินขาดกว่านะครับ สังเกตที่ตรงหน้าแล้วกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจะเทียบตรงหน้านะครับ ตรงส่วนหน้าเนี่ยอย่าง สังเกตงานของ ZD toys เนี่ยจะเนียนนะครับละเอียดมากนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็จะดู ลงสีมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าตั้งด้วยกันเนียนๆเผินๆนี่ก็พอได้อยู่นะครับ ดูการทำสีนะฮะตรงแขนตรงอะไรเนี่ยพลาสติกเหมือนจะคนละเกรดกับของ ZD toys นะครับ ตรงข้อต่อตรงอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยการทำสีมาดูมัน ยังทำสีมาได้ไม่เนียบเท่าที่ควรนะครับ มันจะมีรอยปื้นๆรอยเป็นแบบคลื่นๆอยู่นะคลื่นๆของสีอยู่นะครับผม แต่ตัวนี้นะครับมันมี ลูกเล่นพิเศษอยู่นะครับสำหรับตัวนี้สามารถเล่นกับ ZD toys ได้มีลูกเล่นพิเศษอยู่ก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะสามารถเปิดไฟได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็เวลาเราเปิดไฟนะครับเราก็จะแกะตรงเกราะด้านหลังตรงนี้ออกมานะครับ แกะด้านหลังตรงนี้ออกมาข้างหลังเนี่ยก็จะเจอเป็นรังถ่านนะเป็นกล่องเป็นที่ใส่ถ่านนะครับผมแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะ แล้วก็เปิดเลยปึ๊บ ค่อนข้างสว่างมากนะครับผมตัวเนี้ย นะ ที่ซื้อตัวนี้มาลองเล่นตัวนี้เป็นงานจีนครับที่ซื้อมาตัวนี้ มาลองเล่นก็คือว่ามี ไฟนี่แหละนะไฟเนี่ยถือว่าเป็นลูกเล่นที่โอเคนะครับสำหรับ Iron Man นะนี่ ประมาณนี้สว่างใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็พอเล่นได้กับ ZD toys นะ วันนี้ก็มีมาให้ดูเท่านี้นะครับสำหรับงานจีนตัวนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวอื่นกันต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นาลาไปก่อนนะครับตัวนี้ก็ พอเล่นได้นะพอเล่นได้นะครับพอเล่นได้อยู่นะครับ โอเคครับ พอเล่นได้กับ ZD toys นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่นาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ